ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งแต่คือจะอยู่กับเขาในสถานะที่แบบว่าเขาก็เรียกว่าสถานะแบบแอบแซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหนูเลิกกับครอบครัวหนูก็ได้เหมือนวนกลับมาเจอเขาอีก
ค่ะ
แต่การกลับมาครั้งนี้คือการได้คบกันแบบจริงๆจังๆก็อยู่กันมาได้ประมาณ7 เดือน
ค่ะ
แต่ในช่วงเวลา7 เดือนเนี่ย <coughs> มันไม่ได้เป็นความสบายใจเหมือนเมื่อก่อนเขาหึงเขาห่วงเขาระแวงทุกอย่างแบบเยอะมากๆ
Club Friday.
รักแท้หรือแค่ขำๆ
วันนี้รักแท้หรือแค่ขำๆสายนี้คุณไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะมามีอะไรคุยกันคะ
ค่ะ
ค่ะพอดีว่าก็เหมือนเป็นรักที่ลังเล
ว่าจะขำหรือเปล่าหรือจะเป็นรักแท้ใช่ไหม
อืม <chuckles>
ใช่เหมือนก็เหมือนจะแท้แต่มันก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่อะค่ะ
ยังไงบ้างคะเจออะไรมา
ค่ะ <coughs> เรื่องก็คือเหมือนว่าได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งแต่คือจะอยู่กับเขาในสถานะที่แบบว่าเขาก็เรียกว่าสถานะแบบแอบแซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหมายถึงว่าหนูมีครอบครัวแล้วเขาก็มีครอบครัว
อืม
เขาก็มีครอบครัวใช่ค่ะก็เหมือนแค่เวลาเหมือนจะไปเที่ยวกันจะไปนู่นไปนี่เขาก็จะชวนไปด้วยกันตลอด
ด้วย อืม
หนูมีครอบครัวแล้วแล้วหนูแต่งงานมานานแค่ไหนแล้วคะ
หนูเพิ่งตอนที่หนูมีเขาค่ะหนูยังไม่มีครอบครัวแต่ว่าเหมือนในช่วงเวลาหนูรู้จักเขาประมาณ5 ปีค่ะ
ค่ะ
หนูมามีครอบครัวช่วงปีสุดท้าย
อืมแล้วตัวเขาล่ะคะตัวอีกฝั่งหนึ่ง
ตัวเขาก็เหมือนเขาก็มีครอบครัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะมี
มีครอบครัวไปเรื่อยๆแปลว่า
ยังไงมีครอบครัวไป
ก็คือ มีแฟนแล้วก็มีลูกแล้วก็เลิกก็อยู่กันได้ไม่นานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เราเหมือนเราส่วนตัวเราจะอยู่กับเขาในทุกช่วงเวลาเขาจะมีครอบครัวคือเราก็คุยกับเขา
อ้าวแล้วตอนนั้นหนูกับเขาไม่ได้ชอบกันเหรอคะทำไมไม่เป็นแฟนกันเสียแล้วทำไมถึงปล่อยให้ต่างคนต่างก็ไปมีอะไรต่อมีอะไรของตัวเอง
อืม
คือหนูก็ไม่ตกลงเป็นแฟนกับเขาเพราะว่าคิดว่าตอนนั้นเขาก็ยังแบบยังเป็นแบบนี้ยังแบบเหมือนก็อยากคบคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
อืม
หนูก็เลยไม่คบกับเขาแต่คือก็คุยได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
นั่นน่ะสิตอนนั้นดูเหมือนมีสตินะว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเพราะดูเป็นผู้ชายที่ไม่แบบไม่ลงหลักปักฐานกับใครสักที
อืม <chuckles>
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ไม่ทำงานไม่ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยก็เที่ยวตามภาษาวัยรุ่นนะคะ
อา
อื ม
ใช่ในช่วงเวลานั้นเพราะว่าหนูก็ช่วงเวลานั้นหนูก็เที่ยวเหมือนกันแต่ว่าหนูก็ทำงาน
แล้วพอหนูมาแต่งงานเป็นกิจลักษณะมีครอบครัวของตัวเองแล้วก็ยังไม่หยุดคุยกับเขาอยู่
ก็คุยแต่คือก็ห่างๆกันไปก็ไม่ได้คุยไม่ได้ไปไม่ได้เจอกันแต่พอเหมือนช่วงพักหลังอะค่ะหนูก็ได้เลิกกับครอบครัว
อืมค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ เหมือนว่าเหมือนกลับวนกลับมาเจอเขาอีก
แล้วหนูมีลูกไหมคะกับครอบครัวของเรา
มีค่ะสองคนค่ะ
มีลูก2คนด้วยแล้วตอนเลิกกันไปแล้วลูกอยู่กับใครอะคะ
อันนี้ลูกอยู่กับพ่อเขาค่ะ
ทั้ง2คนเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าเราเป็นคนส่งเสียมาตลอด
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นฝ่ายส่งเสีย
อะวันนี้เราได้อีกตำแหน่งหนึ่งที่น้องมายเรียกว่าตำแหน่งแอบแซ่บ คือไม่ต้องมีความรับผิดชอบต่อความสัมพันธ์ก็ได้ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากจะแซ่บก็มาอะไรประมาณนี้นะใช่เปล่าคะ
ใช่ แล้วพอเหมือนพอหนูเลิกกับครอบครัวหนูก็ได้เหมือนวนกลับมาเจอเขาอีก
ค่ะ
แต่ การกลับมาครั้งนี้คือการได้คบกันแบบจริงๆจังๆ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่หนูตกลงคบกับเขาเพราะว่าเหมือนเขาก็เริ่ม <coughs> สร้างเริ่มมีอนาคตเริ่มเรารู้สึกว่าเอ้ย เขาดีขึ้น
อืม
กว่าเมื่อก่อน
ค่ะๆ
เพราะว่าเหมือนที่เราเลิกกับพ่อของลูกมาเพราะว่าพ่อของลูกติดการพนันค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าพอมาเจอเขาในช่วงเวอร์ชันที่เขาทำมาหากินนะคะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกแบบโอเคยอมคบกับเขา
ค่ะแล้วทางฝั่งเขาเคลียร์ผู้หญิงทุกคนในโลกไปแล้วหรือยัง
แต่ เขาก็เคลียร์ออกไปหมดแล้วค่ะเขาก็ไม่มีใครเลยก็อยู่กันมาได้ประมาณ7 เดือน
ค่ะ
แต่ในช่วงเวลา7 เดือนเนี่ย <coughs> มันไม่ได้เป็นความสบายใจเหมือนเมื่อก่อน เขาหึงเขาห่วงเขาระแวงทุกอย่างแบบ เยอะมากๆ แต่เราก็ทน
อืม
อดทนมาตลอดแต่คือสิ่งที่พีคที่สุดที่ทำให้เลิกกันก็คือ เหมือนประมาณว่ามีปัญหากันเรื่องลูก
ทำไมอะคะ
ก็คือเหมือนเขาก็ไม่โอเคที่เหมือนว่าเราจะไป support ลูกเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว
อ้าว
ก็แม่นี่ <chuckles> ยัง
<chuckles> เออ
ใช่ใช่เพราะว่า
ไงเออค่ะ
หนูจะเป็นคนที่ support ลูกเต็มร้อยมาตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเขาก็รับรู้ว่าเรามีลูกมาตลอดซึ่งมันก็เลยเหมือนเป็นข้อถกเถียงกันว่าแบบว่าเหมือนคุณจะมาสร้างครอบครัวกับฉัน คุณไม่สมควรแบบ ให้ครอบครัวคุณเต็มร้อยอะไรแบบ
อืมทางฝั่งเขามีลูกไหมคะ
ฝั่งเขาก็มีลูกแต่คือเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย
ก็เลยคิดว่าหนูก็ควรจะต้องไม่รับผิดชอบแบบเดียวกับเขาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะคิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะเหมือนแบบว่าถ้าคุณจะออกมาคุณจะมาสร้างกับฉันคุณก็ต้องมีแค่ฉันอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะเออ
เออแปลกเนาะคือทั้งสอง
ซึ่ง แรกแรกก็ไม่ใช่ข้อกีดกันอะไรขนาดนั้นแต่คือเพิ่งมาเป็นช่วงพักหลัง
ค่ะ ซึ่งทั้งสองคนก็ไม่ใช่คนโสดนะพูดจริงๆนะเพราะต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วถูกไหมคะคือถ้าเกิดเป็นโสดสองคนคบกันอะโอเคฉันกับเธอจะต้องร่วมกันสร้างชีวิตครอบครัวของเราแต่ตอนนี้มายก็คือมีสถานะของการเป็นแม่ของลูกเขาเองก็เป็นพ่อของลูกมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็คงจะไม่ได้เหมือนกับคนที่แบบคนโสดๆมาคบกันอยู่แล้วอะ
แต่คือตอนนี้ ตัดสินใจเลิกกันไปแล้วเพิ่งจะเลิกกันได้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
คือขาดเลยที่แบบช่วงหนึ่งที่ทักไปหาพี่อ้อยพี่ฉอดค่ะคือเหมือนเป็นความลังเลของเราว่า
อืม
เหมือนเขาอยู่มันก็ดีแต่พอเขาอยู่เนี้ยเราก็รู้สึกไม่อยากให้เขาอยู่เพราะมันอึดอัดเพราะว่าเขาเป็นคนที่ระแวงแบบ
อืม
แม้ขนาดแบบว่านอนก็คือจะต้องวิดีโอคอลกันตลอดเวลาเราทำอะไรเราทำงานตรงไหนก็ต้องรายงานไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แต่ซึ่งข้อระแวงตรงนี้มันอาจจะ ถ้าหนูเคยอาจจะเคยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเลยระแวงเพราะว่าหนูอ่ะก็คือยังไงความเป็นพ่อเป็นแม่กับแฟนเก่าอ่ะมันต้องมีอยู่แล้ว หนูก็ไปหาลูกที่บ้านแล้วก็เข้าไปเจอแฟนเก่าเขาก็มีความคิดว่าหนูอ่ะ จะต้องกลับไปหาพ่อของลูก
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่หนูกลับไปเยี่ยมลูกแล้วต้องไปเจอพ่อของลูกนะ แต่หนูอย่าลืมว่าสถานภาพที่หนูคบกับเขา หนูก็บอกว่าเป็นคนที่แอบแซบกันถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะเห็นมายในเวอร์ชั่นก่อนนั่นแหละ เฮ้ย มีครอบครัวแล้วก็ยังสามารถที่จะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้เลย เพราะฉะนั้นพอวันนี้มาเป็นคนของเขาแล้ว เขาก็คงยังแอบคิดว่ามายก็อาจจะมีความสัมพันธ์แบบนี้กับคนอื่นด้วยเช่นกัน เพราะนั้นการระแวงหรือขี้หึงขี้หวงนั้นเนี่ย มันก็เลยประกอบกันไป2เท่าอะ หวงแฟนเก่าหนูด้วยส่วนหนึ่ง และก็หวงที่หนูเคยเป็นผู้หญิงที่มีวิธีคิดแนวนั้นด้วย ว่าสามารถจะมีความสัมพันธ์กับเขาก็ได้ ในขณะที่ตัวเองก็มีครอบครัว
ใช่
ค่ะ แล้วที่สุดแล้วหนูออกจากความสัมพันธ์นี้ยังไงคะ หรือว่าก็บอกเลิกกันไปง่ายๆเลย
ออกจากความสัมพันธ์นี้คือถามว่าอดทนมาตลอดไม่ว่าจะเรื่องลูกเรื่องอะไรหนูก็พยายามแบบไม่ให้เขารับรู้
ค่ะ
ที่ออกมาได้ก็เพราะเป็นจุดพีคว่าลูกไม่สบาย
ค่ะ
แล้วเขาก็ไประแวงเรื่องอื่น แล้วก็เราก็เลยตัดสินใจว่าแบบ มันไม่ใช่แล้วเพราะคือลูกไม่สบายหนักมากถึงขั้นแอดมิดโรงพยาบาล
อืม
คือจะไม่ให้เราไปหาลูกมันก็เป็นไปไม่ได้
อืม
ค่ะ
ใช่ก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่าแบบว่า แยกทางกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาก็ยอมแต่โดยดีใช่ไหมเอ่ย
เขาก็ยอมค่ะแต่ก็เหมือนจะมาวนกลับมาว่าเราไปอยู่ในสถานะเหมือนเดิมไหม
อ้าวกลับไปแอบแซบเหมือนเดิม
<chuckles> มาชวนกันแอบแซ่บเหมือนเดิมเนี่ยและสิ่งที่เราจะพูดกันอยู่เสมอก็คือมายเป็นคุณแม่เนาะตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่ละคะ
อืม
คนโต3 ขวบค่ะคนเล็กขวบครึ่งค่ะ
อืม ค่ะก็ยังเล็กๆอยู่
โอ้โฮ ค่ะ
นะคะแต่เขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงก็ตามแต่ค่ะในความเป็นคุณแม่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ค่อยได้อยู่กับเขาแต่ในที่สุดความเป็นคุณแม่ก็ยังต้องมีอยู่ดีแหละในแง่ของความรับผิดชอบใดๆแล้วเขาก็จะโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เนาะซึ่งพี่ว่าคนเป็นแม่ก็มีหน้าที่อันหนึ่งเนาะคือต้องทำตัวให้ดีงามสำหรับลูกอะค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเรายังคงเป็นคนที่มีทัศนคติในการใช้ชีวิตแบบแอบแซบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาวันหนึ่งลูกโตขึ้นมาแล้วเราจะสอนลูกว่าอะไรอะค่ะเอาจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเขาวนกลับมาอีกค่ะแล้วมายจะโอเคไหมคะกับสถานการณ์เอ๊ยสารภาพที่เขาบอกว่า
ค่ะ
คือ
เธอกลับมาแอบแซบกันต่อไหมเนี่ยหนูคิดว่ายังไงอะ
ไม่โอเคค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนคิดว่าเขาก็เห็นเราเป็นแค่เรื่องแบบนั้น
อาอืม
อืม โอเคพี่ดีใจที่ได้ยินหนูตอบแบบนี้
เพราะเรา โต
ค่ะ
ใช่เราโตขึ้นเพราะตอนนั้นเราอาจจะเด็กเด็กมาก
ค่ะ
อืม ค่ะ
ๆเด็ก18 20อะไรประมาณนี้คือเด็กมากๆอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็ต้องให้เกียรติและให้คุณค่าในตัวเองนะคะมายเนาะ ลูกๆมองเราอยู่ และเราคือคุณแม่ของเขา และก็น้องรู้แล้วนะว่าผู้ชายคนนี้เขาเห็นคุณค่าหนูแค่เนี้ย
ค่ะ
เท่านั้นนะคะ
นะ
ยินดีมีโอกาสได้คุยกัน และเรื่องของมายน่าจะเป็นวิธีคิดและก็สอนใจหลายๆคนได้ที่ฟังกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
นะขอบคุณนะคะมาย
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
รักแท้หรือแค่ขำๆ